ค่ะ นึ่งปูแบบโบราณเนาะ อันดับแรกเราก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งก่อนเลย พอเราใส่หวดเสร็จแล้ว เอาน้ำใส่หม้อนึ่งเสร็จแล้ว เอาหวดใส่เนาะ เราก็เอาปูที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะเนาะ ปูนี่เราก็เอานอกก่อนเนาะ นอกแล้วก็ล้างไส้ตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็เอาใส่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือการนึ่งปูแบบโบราณเนาะ การนึ่งปูแบบโบราณจ้ะ การนึ่งปูแบบโบราณ แล้วก็ตามด้วยตัวที่สองที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวที่สามนะคะ อันนี้เป็นปูนิ่ม ปูไข่นะคะ เราก็จะนึ่งปูแบบสูตรโบราณนะคะ นึ่งปูสูตรโบราณ เสร็จแล้วนะคะ นึ่งปูทะเล นึ่งปูสูตรโบราณของเราค่ะ นี่เป็นนึ่งปูสูตรโบราณนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปทานกันได้เลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ปูไข่ ว้าว ปอโต้มาดูปูไข่ โอ้ย ไปล้างไอ้นี่มันออก แล้วทีนี้มันไข่มันก็เลยทะลักออก โต้ครับ โต้ครับ มากินปูแล้วลูก มากินปูแล้ว มากินปูแล้ว เร็ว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  มากินปู โอ้ย สิได้กลับบ้านแล้ว ลูกชายมากินข้าวได้แล้ว อ่ะ หยิบปูขึ้น เอา แล้วมึงดู นี่นี่นี่ ตัวไข่ๆ นี่ กินไข่ๆ มันก็ได้ เอา เพื่อน
แกะดึงออก
อู้ ฮ้อนเด้อ อู้ นี่ไง ไข่ปู มันออกมาหมด โอเค
มันสุกบ่ล่ะ
โอเค สุก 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 เอาลองเอาข้าวเหนียวจ้ำเบิ่ง เหนียวจ้ำเบิ่งนี่ เฮาก็เอาน้ำปลาซิดใส่ เอาข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บจ้ะ นี่ข้าวเหนียวจ้ำที่นี่ เบะ อุ้ย เป็นจังใด เอาฝาติบข้าวออกให้แหน่
ปูบ้านเฮา
มันก็คือคล้ายๆ ปูบ้านเฮา ถ้าสมมุติว่าเฮากินจังซี่บ่ รสชาติคือกันเลยมา แซ่บ ติดใจแล้วเด้ทีนี้
ไข่มัน
ติดใจแล้ว เออ อุ้ย
เอาไปค่ะ
ปลาโตมากๆ จ้ะ โตโนมากๆ จ้ะ
โตโนมันลงหาก็กินมา